นายรู้อะไรไหมฉันน่ะนะจะบอกให้ฟังฉันน่ะร้องเพลงเก่งที่สุด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครบอกนายกันฉันต่างหากที่ร้องเพลงเก่งกว่านายน่ะ
เฮ้ยนายเข้าใจผิดแล้วฉันต่างหากที่เก่งส่วนนายอะกากเพื่อน
อะไรกันฉันต่างหากที่เก่ง
หยุดทั้งสองคนเลยจ้าทั้งสองคนน่ะกากทั้งคู่ นี่พี่พูดอะไรของพี่นะ ก็คนที่เก่งเขายืนอยู่ตรงนี้จ้า ใช่แล้วไอ้น้องพี่ต่างหากคือคนที่เก่งที่สุด อะไรกันไม่จริงอ่ะผมต่างหากที่เก่งเน่ยังเถียงอีกนี่แน่เอ้ยจัดมาเลยที่รักจัดการมันเลย เป็นผู้ใหญ่ทำไมรังแกเด็กครับเนี่ย
ยินดีต้อนรับสู่เกมที่ยอดนิยมเปิดหน้าต่อไปเพื่ออธิบายการเล่นจ้า เปิดสิจ้าเปิดเลยจ้า เอาละจ้าเล่นยังไงอันดับแรกต้องเดินไปที่จุดเรืองแสงนะจ้าที่ตรงนู้นแล้วก็กดเริ่มเพลงเลยจ้า
ไอ้หยุดได้แล้วที่รักถ้าน้องไม่แน่ใจว่าพี่เก่งก็มาสู้กับพี่ปะล่ะ
นั่นน่ะสิมาสู้กับแฟนฉันไหมล่ะ
ถ้าอยากจะสู้กันแล้วก็เดินตามมันเลยเดี๋ยวฉันจะพิสูจน์ให้ดูว่าใครมันเจ๋งกว่ากันนะ นี่ไงจุดสตาร์ทอยู่ตรงนี้เอาดิมาดิเอ้ย
ที่รักคะเขาบอกว่าเขาไม่ว่างให้ฉันมาแข่งแทนได้หรือเปล่าคะ
ไอ้คุณอยากจะลองดีกับผมเหรอ
อันที่จริงฉันก็คิดว่าฉันเก่งกว่าคุณนะคะ
งั้นก็มาลองดูที่รัก
เอาละค่ะที่รักกดปุ่มสตาร์ทได้เลยค่ะ
โอเคผมกดปุ่มแล้วโอ้โหโอ้โหนี่ไงเอาเพลงนี้
3, 2, 1.
ไหนไม่เห็นมีปุ่มอะไรเลย
นั่นไงคะที่รักมันกำลังมาแล้วค่ะสีม่วงนะคะกดเลยสิคะ
โอ้ไม่เห็นจะยากเลยฮะ
สีเขียวค่ะที่รักสีฟ้าค่ะแล้วก็สีแดงนะคะ
อะไรเนี่ยทำไมมันง่ายขนาดนี้
แหมที่รักคะนี่ก็ยากเลยนะคะที่รักกดให้ตรงสิคะ
เห็นไหมล่ะผมกดได้ระดับดีเยี่ยม
แต่มันไม่ perfect นะคะที่รักที่รักต้องทำให้มันดีกว่านี้ถ้าเกิดว่าที่รักเล่นแบบนี้รับรองเลยว่าสักวันหนึ่งจะต้องโดนโค่นอย่างแน่นอนเลยค่ะ
โอเคเดี๋ยวผมจะไปหัดละกันนะว่าแต่ส้วมอยู่ไหนเนี่ย
ถ้าห้องน้ำก็เดินเข้าไปตรงนี้เลยครับพี่
โอ้ยฉันเรารู้สึกปวดท้องยังไงก็ไม่รู้อะนะเชิญเข้าไปเลยครับพี่เข้าไปเลยเดี๋ยวผมจะเฝ้าหน้าประตูให้นี่ฉันสูงไปหรือประตูมันเตี้ยโอ้โหข้างในนี้เนี่ยก็สัมผัสได้เลยว่ามันแคบมากไม่มีอะไรเก็บในกล่องแล้วจะมีกล่องเพื่อ หลบไปน้องเดี๋ยวพี่จะขึ้นไปดูอ๋อ
สวัสดีครับคุณสนใจมาแข่งร้องเพลงกับผมไหมครับ
เมื่อกี้นายพูดกับใคร
ถ้าพี่แน่จริงพี่มาแข่งกับผมปะครับผมมาพร้อมแข่งกับพี่เสมอมาได้เลยครับพี่
ได้เลยน้องนายไม่รู้หรอกว่าฉันเป็นใคร
ผมก็อยากรู้จักพี่เหมือนกันนะครับแน่จริงก็มาเลย
เดี๋ยวก่อนรอด็อกฟอร์มแข่งให้เสร็จก่อนไอ้หนูเป็นไงกดได้ไหมกดไม่ได้ก็ถอยไปแล้วพี่กดแทน
เฮ้ยทำไมมันยากอย่างนี้
ไอ้หนูสีม่วงสีม่วง
เฮ้ยตายแล้วสงสัยจะเกิดอาการค้างจากเมื่อคืนแน่ๆเลยค่ะ เอ้ยฉันไม่เล่นแล้ว
โอเคดูพี่นะน้องนี่คือการแข่งขันระดับแชมเปี้ยน เลือกเพลงเลยไอ้หนู
ได้เลยฮะเดี๋ยวผมจะเลือกเพลงนะคะพี่เอาเพลงยากๆเลยค่ะได้เลยฮะเอาระดับยากสุดไปเลยนะฮะ เพลงอะไรคะเนี่ย
เอาเป็นเพลงที่ยากที่สุดก็น่าจะเป็นปุ่มนี้ละมั้งโอเคมายากสุดจัดไป
ผมชนะแน่นอนครับผม เริ่มได้เลยครับ
ไหนไม่เห็นจะยากเลยไม่เห็นมีอะไรโผล่มาเลย
รอสักครู่ค่ะโอ้ สุดยอด พี่ไม่มีบาลังกระเป๋าพี่ไม่มีตังค์ร้องอะไรคะอย่าร้องเพี้ยนนะคะคุณคือนักร้องเสียงเพี้ยนหรือเปล่า อยู่กับพี่นั้นมันลำบากนะเลยว่าน้องจะทน
เฮ้ยพี่ไม่ทนหรอกอยู่กับพี่สบาย
พี่คะกดให้มันทันหน่อยสิคะถ้าพี่กดไม่ทันหนูจะเปลี่ยนใจไปคบกับเขาแทนแล้วนะคะ
โอ้ยพี่ก็กดอยู่นี่ไงโอ้โหทำไมมันเร็วอย่างเงี้ยเนี่ยทำไมมันเร็วโอ้โหรัวมาเลย
พี่คะพี่ก็รู้นะว่าหนูไม่ชอบอะ
เอ้ยใจเย็นนะพี่กำลังกด
พี่รู้ไหมว่าหนูชอบอะไรมากที่สุด
ชอบอะไรอ่ะ
หนูชอบคนเต้นระบำบัมบัมบารัมบัมบัมบารัมบัมบัมบาบัมบัมบัม เฮ้ยช่วยหยุดร้องได้ไหมครับผมไม่มีสมาธิ อุ้ยอุ้ยโอเคได้อยู่สีเขียวมาสีฟ้ามาสีแดงมาจัดไปโหทุกคนตอนนี้นะคะเราได้ระดับดีแต่ว่ามันก็มาเรื่อยๆเลยโอ้โห จริงๆแล้วเขามีดนตรีด้วยนะคะทุกคนแต่พี่ซีไม่กล้าเอามาใส่เพราะเดี๋ยวจะติดลิขสิทธิ์เอายังไงนะคะถ้าเกิดว่าใครอยากจะเล่นแบบนี้ก็สามารถเล่นได้ใน UID นะคะที่อยู่ด้านล่างใต้คลิปเลย หนูชอบคนเต้นระบำบัมบัมเอ้าหายไปแล้วอะสงสัยเขาจะสู้พี่ไม่ได้อะงั้นเรากลับมาคบกันเหมือนเดิมนะ ว่าแต่พี่คือคนไหนคือตัวจริงคะเนี่ย โอ้โหทุกคนในแบบนี้นะคะเราสามารถที่จะเลือกตัวละครได้ด้วยนะคะตัวละครนี้ก็มีให้เราเลือกมากมายเลยเอ๊ะเมื่อกี้นี้พี่เหมือนที่จะเห็นทางนะคะไปทางด้านนู้นค่ะไอ้ตรงนี้มันเป็นของที่เราสามารถซื้อได้นะคะอันนี้เนี่ยนี่ไงมันมีทางเป็นแบบกระโดดทุกคนไหนลองกระโดดหน่อยดิ ตายเฉยทำไมเขาถึงได้กาขนาดนั้นน่ะฉันก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าทางตรงนั้นนะ อันนี้สำหรับผู้ที่สนับสนุนได้เลยตรงนี้ตรงนั้นมันก็คือกระโดดขนาดเล็ก ใช่แล้วมันคือแมปกระโดดขนาดเล็กเอาล่ะไหนลองกระโดดหน่อยนิน่าจะมีรางวัลรอเราอยู่วู้ ไปเลยโอ้โหระวังนะไดโนมันมีลาวานะคะอยู่ข้างล่างสลับกับแผ่นน้ำค่ะทุกคนอุ้ยตรงนี้ไกลต้องตืด จมน้ำเฉย ไม่เป็นไรกระโดดขึ้นมาก่อนโอเคกระโดดต่อไม่รอแล้วนะกระโดดไปเลยแล้วบ๊อบบี้อยู่ไหนเนี่ยบ๊อบบี้
เอ้ยไม่รอมาพี่เลยเดี๋ยวทำไมไปจัดการชวนขนาดนี้
บ๊อบบี้ทำไมนายพูดไม่รู้เรื่อง
ให้เจ้านายรอก่อนดิ
มาเร็วบ๊อบบี้รีบๆกระโดดมาโอ้โหลาวาเนี่ย มันถี่เหมือนกันนะคะทุกคนเอ๊ะเหมือนข้างหน้าจะสุดทางแล้วนะคะทุกคนสรุปว่าตรงนี้นะคะเรากระโดดเพื่อ ทดสอบความสามารถแบบชิลๆนะคะแบบนี้นะคะก็สามารถที่จะมาเลือกระดับเพลงนะคะความยากง่ายแล้วก็มาแข่งกับเพื่อนๆได้เลยนะคะทุกคนเดี๋ยวพี่ซีนะคะจะพาทุกคนเนี่ยไปดูนะคะว่ามีตัวละครใดบ้างอุ้ยดูดิเห็นป่ะโอ้ยหน้าตาอย่างโฉด
เฮ้ยฉันเลือกตัวไหนดีอะมีให้เลือกเยอะมากเลย
ตัวนี้ก็สวยนะแต่ว่าอยากได้ตัวอื่นอีกมีอีกเปล่าวะเอาหายตัวไปแล้วหรือว่าเขาจะเป็นผีไม่ใช่ฉันไหนจ้า นี่นะคะก็คือแมปนี้เลยค่ะทุกคน ID นะคะ 15063965 นะคะแต่ถ้าจำไม่ได้นะคะทุกคนก็ดูที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เลย เฮ้ย ทำไมฉันรู้สึกแปลกๆเนี่ยไดโนไม่ใช่เวลานอนนะเราต้องรีบมาเล่นเร็วเข้า ไดโนขอนอนเก็บแรงแป๊บหนึ่งได้ไหมที่นี่เนี่ยเขามีที่นอนให้แสดงว่าเขาต้องให้เรานอนหลับพักผ่อนนะดิแต่ว่าอุ๊ยคุณคะเร็วๆสิคะฉันอยากจะเล่นแล้วอะ มาค่ะทุกคนเดี๋ยวเรานะคะจะให้ไดโนเนี่ยแกล้งหลับก่อนแล้วดูเหมือนว่าสองคนนี้เขาจะมองไดโนอยู่นะเนี่ย
เฮ้ยนายว่าเขาเป็นอะไร
เขาตายหรือยังกับเพื่อน
ฉันว่าเขายังไม่ตายนะ
เราควรพาเขาไปหาหมอไหมเขาชักมากเลยนะเพื่อน
เจ้านายตื่นโอเค ตื่นได้แล้วเจ้านายนี่ไม่ใช่เวลามานอนนะ
โอเคเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูตัวละครที่มีทั้งหมดในแมปนี้นะและนี่ก็คือใช่แล้วจ้านี่คือตัวละครทั้งหมดที่คุณสามารถเลือกเป็นได้ตามใจชอบเลยนะจ๊ะชอบตัวไหนก็เลือกตัวนั้นได้เลยนะ หูยทุกคนดูตัวละครแต่ละตัวคือแหลมมากๆเลย โอ้โหตัวนี้อย่างเท่ทุกคนเฮ้ยอันนี้นะคะตัวแรกนี้เราสามารถกดได้แบบฟรีๆเลยหุยมีอมองอัดด้วย <laughs> โอ้โห เฮ้ยมีแบบต้นฉบับด้วยนะทุกคนแล้วดูแต่ละตัวคือแบบเจ๋งอ่ะนี่นะคะถ้าเกิดว่าน้องๆเล่นในมือถือเนี่ยน้องๆก็สามารถปลดล็อกตัวละครได้เลยนะคะตามกติกาที่เขาได้วางเอาไว้นะคะทุกคนอยากเป็นตัวไหนเนี่ยก็เลือกได้ตามใจชอบเลยส่วนพี่นะคะวันนี้เนี่ยพี่ก็ขอเลือกเป็นตัวนี้ก่อนละกันนะคะทุกคนและถ้าใครนะคะอยากจะเล่นเกม MiniWorld Block Art เนี่ยก็สามารถดาวน์โหลดเล่นได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปเลยนะคะอุ๊ยมีคนทักพี่มาด้วยขอบคุณนะคะ <laughs> มาเลยถ้าเจอพี่ซีนะคะสามารถเข้ามาเล่นด้วยกันได้ตลอดเวลาเลยนะคะ โอเคเดี๋ยวเราจะลงไปต่อสู้กับเพื่อนๆที่อยู่ข้างล่างกันแล้ว ไหนไหนไหนใครที่อยากจะสู้กับฉัน
ที่รักคะฉันข้องใจมากๆเลยเรามาต่อสู้กันอีกหนึ่งรอบได้ไหมคะ
ได้สิที่รักมาเลยเดี๋ยวผมจัดให้
แต่ก่อนอื่นฉันขอซ้อมก่อนนะคะ
ที่รัก
อะไรคะ
นั่นคุณ
นั่นคุณกดอะไรอ่ะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ เมื่อไหร่ลูกศรจะมาคะเนี่ย นี่ฉันรอตั้งนานแล้วนะคะเนี่ย
ที่รัก คุณก็กดให้มันตรงนี่ โอ้ย นี่ต้องให้ผมสอนอีกกี่ครั้งเนี่ย
ค่ะค่ะค่ะฉันเข้าใจแล้ว เฮ้ย เก็บแรงไว้สู้กับฉันเถอะค่ะคุณ ไม่ต้องมาบ่น อยากเล่นเกม MiniWorld Block Art ดาวน์โหลดเล่นได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปเลยนะจ๊ะ เล่นได้ทั้ง iOS และก็ Android เลย แล้วเจอกันในเกม MiniWorld Block Art นะเหมียว อย่าลืมแอดพี่ซีเป็นเพื่อนด้วยนะ